ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมทิมมี่ วันนี้เราจะมาเล่นเกม War Thunder Mobile นะครับ <laughs> อยู่กับ รถถัง KV-1S นะครับผมนะ ผมอาจจะเบื่อๆหน่อยครับเพราะผมโคตรโคตรเบื่อเลยครับ ไม่มีอะไรทำนะครับผมนะ ปกติก็ดูเทเลปี้นะครับนะดูการ์ตูนเทเลปี้ทั้งวันเลยนะครับผมนะเรามาเล่นกันเลยนะครับผมนะเอาละเรามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ผมจะเอากระสุนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ โคตรน่าเบื่อเลย โอ้หวังว่าท่านผู้ชมแบบน่าจะไม่ดูถึงจุดนี้นะครับนะท่านผู้ชมน่าจะเบื่อแล้วก็ กดออกนี้ไปเลยนะครับผมนะผมเริ่มเบื่อขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนะครับผมนะ เออ เออน่าเบื่อ หวังว่าเกมนี้มันจะทำให้ผมแบบไม่น่าเบื่อนะทำให้ผมตื่นเต้น หรือเปล่า สวัสดีเซอร์ซิล นายเป็นเซอร์ซิลหรือเปล่า โอ้ มันตายได้ไงอ่ะ เมื่อกี้มันตายได้ไง ยิงไม่เข้าอีกปะโท ปะโทเย็ดเปียก โอ้ fuck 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 โอ้ฉันยิงเข้าจุดอ่อนแกแล้วนะไอ้ KV-1 หรือเปล่า สจิฆ่าแก ทำให้ผมตื่น เอ้าไอ้เวนเอ้ยมันยิงไม่เข้าปะโท ปะโท โอ้โหไม่ตาย โอ้โห นั่นไง โอ้โห ผมลุกขึ้นนั่งเลยเมื่อกี้นี้ เพื่อนอย่าบังสิ บังทำไม เดี๋ยวนายก็ได้ตายดอกนายยิ่งบางอยู่ เอ้ยอะไรอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร สวัสดี โอ้ยตาย โอ้ยทำมุมแบบนี้ เฮ้ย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 นี่นี่โอ้โห คุไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ผมพูดว่าอาหาร สุนัขสั่งมันเถอะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจผมที่ผมพูดหรอก นี่ นี่ เอาจอยไปกินนะพี่สาว น่าเบื่อ น่าเบื่อ น่าเบื่อจังเลย ตอนนี้ผมน่าจะแพ้เพราะผมเบื่อ เมื่อกี้ผมก็ไม่ค่อยเบื่อ เมื่อกี้ผมแบบตื่นเต้นนิดนึงนะครับนะผมเห็นไอ้ปืนโตไอ้นั่นปืนโตมานะครับผมนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดี สวัสดี ไอ้เวนมันไม่เป็นไรเลย มัน ไอ้นั่นอะไรอ่ะ ผมต้องทำมุมแล้ว ผมต้องทำมุมปะ ทำมุมทำมุมแล้วทำมุมแล้ว ไม่เป็นละโอ้โห ไม่ตายให้ผมหน่อยเลยครับ ไอ้คู่ โอ้ย พบกับตาที่สองนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผม กรีดอัดหน้าท่านผู้ชมไปนะครับผมนะ ผมกรีดแล้วก็กรีดเสียงร้องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ ผมอาจจะพูดมั่วพูดสัพเพเหระนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ท่านผู้ชมน่าจะเบื่อแล้วก็กดหนีไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับผมนะท่านผู้ชมทนได้ก็ดูต่อไปนะครับผมนะ โทรศัพท์ผมอาจจะแหลกไปมั่งต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอ้ยเสียวข้าง โอ้ย โอ้ อะไรซองนัดปิ่นโตเอากดติดตามไว้ โอ้ยพี่น็อตก็ <laughs> โอ้โห พูดไม่ทันไร ตายโอ้โห โอ้โห โอ้โหกดติดตามซะเยอะเสียวกดติดตามเขาเล่น stream นะครับนะน่าปิ่นโต พี่น็อต <laughs> เมื่อกี้แบบโอ้โหกำลังแบบปัดออกเลยนะครับผมนะตายก่อน โอ้ตายก่อนไม่รู้ตัวนะครับผมนะ โอ้ ผมก็จะใจเย็นๆนะครับผมนะร่มๆใจเย็นๆซิลๆนะครับผมนะ เกมนี้ก็น่าเบื่อนะครับนะ มันอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ยข้างๆก็มา โอ้ย ตัดตีนตะขาบก่อนนะโอ้ย โอ้ยโอ้โห วุ่นวายเสียจริง วุ่นวายข้างๆก็มาด้านหน้าก็มีโอ้ ถูกยากอะวะ โอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นรถนี้แล้วกัน ไหนๆก็ตายแล้วเล่นรถนี้แล้วกันนะตาสุดท้ายแล้วนะครับนะ มีสองตาแล้วครับผมนะ จะว่าจะเล่นแบบ KV-1S ซะหน่อย นะครับนะน่าจะแพ้ราบคาบ โอ้โหมันทิ้งระเบิดมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เนาะ โอ้ยทุกอย่างลำบากเลยว่ะโอ้ย โอ้ยคือยากเถอะวะ โคตร ไม่เอา โอ้ย โอ้ย แม่งเจาะเกราะบ่เข้า หัวมันนี่นี่อ้าย หัวมันเด้ ยิงบ่เข้าเลยบ่ โอ้โหย ตกอับซะจริง โชคลางของเรา พูดไม่ถึงไรเราก็ตายทั้งที โอ้โห โอ้โห เซซิลใช่ไหม หรือเปล่า ผมอาจจะพูดมั่วก็ได้ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เพราะผมตกภาษาอังกฤษ <laughs> ต้องขอกราบจบไปเพียงเท่านี้นะครับนะ ตาที่สองก็สั้นๆ นะครับนะ ตายปุ๊บ ตายปุ๊บ มาปุ๊บ ตายปั๊บ <laughs> นะครับนะ ต้องขอกราบจบคลิปไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับนะ สำหรับคนที่ดูจบก็ขอให้โชคดีนะครับผมนะ อดทนได้ครับที่ดูนะครับผมนะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ขอบคุณครับ